สวัสดีค่ะ พบกับนุช The Three Touch Asia Pacific อีกแล้วนะคะ วันนี้นุชจะพามาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการดูแลรักษากระเบื้องซีเมนต์ค่ะ กระเบื้องซีเมนต์ลายพิมพ์ลายโบราณของเราเนี่ยจะมีอยู่ 2 ประเภทนะคะ จะเป็นกระเบื้องซีเมนต์พิมพ์ลายรุ่น standard แล้วก็รุ่นพรีเมียมค่ะ 2 รุ่นนี้การดูแลรักษาแล้วก็การเคลือบเนี่ยใช้ วิธีการเคลือบเหมือนกันนั่นก็คือนุชจะแนะนำให้ลูกค้าใช้เนื้อแว็กเป็นเนื้อครีม หรือว่าแว็กไขปลาวาฬที่เราใช้ขัดหนังขัดไม้ทั่วไปค่ะลูกค้า วิธีการเคลือบเนี่ยง่ายๆเลยค่ะ เราใช้ผ้าขาวบางชุบ แล้วก็เช็ดขัดลงผิวกระเบื้อง ให้เรียบเนียนค่ะ จะลง1รอบ2รอบก็ได้ ผิวกระเบื้องเนี่ยอาจจะดูมีสีเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็เหมือนกับว่าผิวกระเบื้องของเราเนี่ยโดนน้ำค่ะ แล้วก็สีก็จะเข้มมา1 step ค่ะ แล้วก็จะไม่ทำให้ผิวเงาขึ้น หรือจะไม่ทำให้ผิวหยาบลง เพราะว่าเนื้อแว็กครีมไขปลาวาฬเนี่ยจะเข้าไปอุดรูพุนของผิวกระเบื้อง แล้วก็ดังนั้นถ้าน้ำหยดซอสหยดหรือกาแฟหยดเนี่ยก็จะไม่ดูดซึมแล้วค่ะ ผิวกระเบื้องเราจะได้ไม่เสียนะคะ เราสามารถเคลือบซ้ำๆได้ค่ะ จะเป็น 1 ปีเคลือบ 2 ปีเคลือบ หรือว่าทุกๆ 6 เดือนเคลือบก็ได้ค่ะ ผิวกระเบื้องเนี่ยยิ่งเคลือบก็จะยิ่งเงาขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้ทำให้รื่น หรือว่าไม่ได้ทำให้สีเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ ขอบคุณค่ะ